สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เผยชัดสถานะเจชนาธิป ชัญญ่าเผยสถานะเจชนาธิปหลังโพสต์รูปคู่อยู่ด้วยกัน หลังจากที่ลงรูปไปทำเอาโม้กันสนั่นเมือง ล่าสุดทางด้านชัญญ่าธรรมดะได้ออกมาเผยสถานะเจชนาธิปหลังโพสต์รูปคู่อยู่ด้วยกัน จนโดนสงสัยว่าคบกันแล้วทำเอาชาวเน็ตลุ้นกันใหญ่ เมื่อทางด้านชัญญ่าธรรมดะไฮโซสาวสวยลูกครึ่งญี่ปุ่น โดยทางด้านชัญญ่าธรรมดะโพสต์รูปภาพคู่เจชนาธิปจนทำเอาแฟนคลับแอบสงสัยในความสัมพันธ์ เจชนาธิป ชัญญ่าธรรมดะ อีกทั้งทางด้านชัญญ่าธรรมดะยังได้ออกมาโพสต์รูปภาพที่ทางด้านเจชนาธิปเป็นตากล้องให้ชัญญ่าธรรมดะพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า และนี่คือผลงานของเขาครับ รวมถึงยังได้มีการแอบถ่ายคลิปเจชนาธิปขณะกำลังตั้งใจถ่ายภาพให้ พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า สมบัติของชาติ ช่างภาพของเรา งานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตนั้น จับตามองความสัมพันธ์ ชัญญ่าเจชนาธิปว่าทั้งคู่เป็นอะไรกัน หรือว่าจะมีลุ้นเปิดตัว หลังจากที่ทางด้านเจชนาธิปครองตัวเป็นโสดมานาน ล่าสุดได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้าไปคอมเมนต์ถามกลางอินสตาแกรมของชัญญ่าธรรมดะเอาไว้ว่า แฟนเจ ซึ่งทางด้านชัญญ่าธรรมดะเผยสถานะเจชนาธิปเอาไว้ว่า เพื่อนสาวค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ